Drive and Ride Podcast ขับขี่ไปด้วยกัน สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ต้องบอกว่ามาตามคำขอมาตามคำเรียกร้องครับ เอารถประเภทแวนมาเจอกันหน่อย คู่นี้ครับก็น่าสนใจ เพราะว่าฝั่งหนึ่งเป็นรถเยอรมัน ฝั่งหนึ่งเป็นรถสวีเดน เยอรมันส่งเข้าประกวดครับ Audi A หก Avant สี่สิบห้า ที เอฟ เอส ไอ Quattro Black Edition S-Line สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนทั้งฝั่งสวีเดนส่งเข้าประกวดนี่เป็น วี หกสิบ ที แปด ครับ All Wheel Drive สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท เฮ้ย ตกใจ ฟังแบบนี้ต่างกันอยู่ประมาณล้านหก หนึ่งล้านหกแสนบาทโดยประมาณ เอาที่น่าสนใจก่อน ฝั่ง Volvo เนี่ย ก็ถือว่าทำ วี หกสิบ ตัวนี้ออกมาได้ได้น่าสนใจนะครับ ต่างจากรุ่นเดิม ก็เรียกว่าราคาเพิ่มจากรุ่นเดิมก็ประมาณ สี่แสน บาท มีที่เพิ่มจากรุ่นเดิมก็คือล้ออลลอย สิบเก้า นิ้ว อันนี้เขาไปปรับมาใหม่ ยาง สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า แดชบอร์ดหุ้มด้วยหนัง เดินตะเข็บได้ให้มันดูวัยรุ่นขึ้นหน่อย วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารที่ยังเป็นลายไม้อยู่เนี่ย Volvo เขาก็อย่างนี้แหละ หัวเกียร์คริสตัล ระบบแจ้งเตือนเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า ระบบไฟหน้าหักเหเลี้ยวตามพวงมาลัยการแสดงข้อมูลบนกระจกกระบังลมด้านหน้าก็คือ Head Up Display นั่นเอง ระบบในการช่วยจอดแบบถอยหลังเข้าซอง แล้วก็จอดแบบขอบทางอ่ะขนานขอบทาง Park Assist กล้องช่วยจอดมองรอบ สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์ที่ช่วยในการจอดระบบบันทึกความจำเบาะนั่งทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็มี ส่วนรองรับก็คือมีตัวปรับเลื่อนเบาะรองรับ support ตรงเอว หลังคากระจกเป็น panoramic เปิดปิดด้วยไฟฟ้า กุญแจ keyless นะครับ ฝาท้ายเป็น hands-free แล้วก็มีระบบนำทางให้มาอีกนะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งซึ่งน่าสนใจของ Volvo ก็คือตัวของสมรรถนะครับ เพราะว่าคันนี้ของ Volvo เนี่ยเป็น Plug-in Hybrid เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ที่มี Supercharge กับ Turbocharge ช่วยกันทำงาน ก็มาร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เบ็ดเสร็จเนี่ยเอามารวมกันกับตัวของเครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า มาบวกกับตัวมอเตอร์ไปอีก แปดสิบเจ็ด ก็กลมๆประมาณ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า แรงบิดครับ อยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ก็ ศูนย์ถึงร้อย นี่วิ่ง สี่จุดหก วินาทีเท่านั้นเอง top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิธีการขับเคลื่อนก็เน้นล้อหน้าใช้เครื่องยนต์ ล้อหลังเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า มีระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด speed มาดูฝั่ง Audi หน่อย เมื่อกี้ฝั่งนู้นเขา สี่ร้อยเจ็ด แรงม้านะ ฝั่ง Audi เนี่ย สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครับ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร บางคนอาจจะโหตกใจ โหแรงม้าทำไมน้อยกว่า ราคาสูงกว่า แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความลงตัวของ Audi เนี่ยเขาเป็นเขาเรียกที่เป็น เอ็ม เอช อี วี คือเป็น Mild Hybrid ก็คือมีมอเตอร์ช่วยในเรื่องของการออกตัว ก็เป็นพิกัดเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ Quattro นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Audi โด่งดังแล้วก็ได้เปรียบใครต่อใครเลยศูนย์ถึงร้อยนะวิ่ง หกจุดสอง วินาที top speed เขาเคลมไว้เท่ากัน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความน่าสนใจอย่างของ Audi ก็คือ Audi จะเน้นในเรื่องของอารมณ์ความสปอร์ตที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ใครที่ชื่นชอบ Audi จะรู้ว่าอารมณ์ความสปอร์ตเนี่ยมีทุกอณูในทุก ดี เอ็น เอ เลย Audi เอ หก Avant ตัวนี้ก็เหมือนกันเรียกว่าเป็นรถครอบครัวนั่งสบาย แต่ได้ความสปอร์ตในแบบฉบับสไตล์ของ Audi เขา ใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็ลองขับดูก่อนนะครับราคาที่ต่างประมาณล้านหกแสนบาท ถามว่าถ้ามองอย่างนี้เนี่ยก็เลือก Volvo เพราะว่าแรงกว่าถูกกว่า แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือว่า Audi เนี่ยแม้ว่าจะราคาสูงกว่าแต่ Audi สปอร์ตกว่า ระยะยาวใช้งานได้ผมว่าได้ยาวๆมากกว่า โอกาสที่จะต้องบอกว่าเอาตกรุ่นของ Audi เนี่ย Audi Audi เป็นรถอมตะสำหรับผมนะ คือดีไซน์ออกมาไม่ค่อยแบบไม่ค่อยตกรุ่นไม่ค่อยตกยุค อีกอย่างหนึ่งคือถึงจะเปลี่ยนรถ Audi ก็จะได้เปรียบ Volvo ในแง่ของเรื่อง หนึ่ง เปลี่ยนมือง่าย สอง ราคาขายต่อที่ดีกว่านะครับ เพราะนั้นคู่นี้ต้องชั่งใจว่าเอายังไง แต่ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้าของ วี หกสิบ ของ Volvo เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาขับเข้าโค้งขับอะไรจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องเบาเหมือนกันนะ เพราะช่วงล่างมันไม่ได้ถูก set up มาให้สปอร์ต ในขณะที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าของ Audi เอ หก Avant เนี่ยผมว่าขับเต็มๆได้ ขับได้สะใจกว่าสนุกกว่า Volvo เนี่ยเอาไว้อัตราเร่งแซงไอแรงม้าสูงๆแรงบิดสูงๆเนี่ยผมว่าไว้จังหวะเร่งแซงทางตรงๆ ชาร์จฟืดแล้วพอแล้วกดแช่ๆยาวๆ หรือว่าเข้าโค้งอะไรเงี้ย feeling พวกนี้มันยังสู้เอา Audi ไม่ได้ Audi ช่วงล่างนอกจากดีกว่าแล้วก็มีตัวระบบขับสี่คือ Quattro ที่เข้ามาช่วยด้วย เพราะนั้นคู่นี้อยู่ที่รักใครชอบใคร ถ้างบประมาณจำกัดก็ซื้อ Volvo แล้วใช้ยาวๆ หาศูนย์บริการรองรับทำใจว่าใช้โอกาสเปลี่ยนมือน่าจะน้อย แต่ถ้าเลือกใช้ยาวๆ ได้ความสปอร์ต ก็เลือก Audi เอ หก Avant ครบอเนกประสงค์ใช้งานได้ทั้งครอบครัว และเนื่องจากมีศูนย์บริการที่ต้องบอกว่าผมว่ามีความครอบคลุมมากกว่านะครับ แล้วก็ในเรื่องของความครบเครื่องในเรื่องของการ service ของ Audi เนี่ยก็ฝีไม้ฝีมือดีกว่าทาง Volvo เพราะนั้นในราคาที่จ่ายส่วนต่างที่มากกว่าประมาณล้านหกแสนบาทก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ส่วนตัวผมในฟันธงถ้าเป็นผมผมเลือกผมมันแฟน Audi อยู่แล้วใครฟังก็รู้นะครับและรู้จักผมต้องรู้ว่าผมมาแฟน Audi ถ้าเป็นผมผมเลือก เอ หก Avant ไว้เดินทางกับภรรยา ไว้เดินทางกับลูกติดคาร์ซีทได้ใส่รถเข็นลูกข้างหลังได้ ไปต่างจังหวัดสัมภาระไปเยอะๆได้เพราะว่าเนื่องจากงบประมาณถึงนะแล้วเงื่อนไขข้อเสนอพิเศษตอนนี้ผมว่า Audi ก็ก็มีตัวช่วยนะครับ เช่นเงื่อนไขข้อเสนอพิเศษในเรื่องการผ่อนชำระดอกเบี้ยอัตราพิเศษอะไรพวกนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ เลือก Volvo อย่างที่บอกต้องเผื่อใจต้องช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ติดตาม Drive and Line Podcast ได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์ทุกแอปที่ฟัง Podcast YouTube และ Facebook